จะเอาฝั่งนู้นก่อนเลยพี่เป้ เอาหลอดเอาเอา power นั่นแหละก่อนเลย อ่ะนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่สี่สิงหานะครับผมเนาะเช่นเคยครับร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์สุรินทร์นะครับผม ก็ วันนี้ก็มีหลากหลายนะครับมานำเสนอนะครับ ทั้ง power amp แล้วก็ mix ชุดเครื่องปรุงนะครับ Cross อี คิว Driver Rack นะครับผม rack พลาสติกนะครับ พวกไม้สายอย่างนี้นะครับ ไมค์ลอยเราชุดเดียวนะครับ วันนี้ตัวอื่นขายไปแล้วนะครับ ของจะเข้าอาทิตย์หน้านะครับ ไมค์ลอยนะครับผมร้านมณีอิเล็กทรอนิกส์อยู่สุรินทร์นะครับ ร้านอยู่สุรินทร์เส้นสองสองหกนะครับผม ออกจากตัวเมืองสุรินทร์มาสี่กิโลนะครับผมก่อนถึงแยกไฟแดงคอโคนะครับผมเส้นสุรินทร์กระสังนะครับผมก็ไม่มีเก็บปลายทางนะครับผม ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ แต่ถ้าให้ส่งแล้วเก็บค่าส่งปลายทางได้นะครับ ผมเป็นพวกตู้ลำโพงได้นะครับ ก็วัดดวงเอาเองนะครับ ผมก็ แพงพอสมควรถ้าใครที่เคยเจอแล้วนะครับ ผมค่าส่งปลายทาง นะครับ ก็อ่ะเริ่มเลยนะครับพี่เป้หวัดดีก่อนแล้ว
ครับผมสวัสดีครับผม
เออ เออทำไมทำหน้าบวมๆอย่างนั้น
ครับครับผม
เออ
ตอนนี้ครับมี
สงสัยป้าจุยโมเด้งนี่
สายสัญญาณนะครับนะครับ
ผ่า
ที่ทำไว้นะครับเหลืออยู่ห้าเส้นเนาะโอ้หกเส้น
เออ หกเส้น
นะครับ หกเส้นหกร้อยบาทครับผม
เอ๊ะบอกมีแปดเส้น ไม่ใช่บอก
เอ่อแปดเส้น
มีแปดเส้นเมื่อวานขายไปห้าวันนี้เหลืออีกห้าบอก
เหลืออีกหกครับ
เหลืออีกหก
ครับ
อ๋อโอ้
เหลืออีกหกครับผมนี่เส้น
เหลือเส้นเท่าไหร่
เส้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม
เส้นละหนึ่งร้อยบาท
นะครับหกเส้น
หกเส้นหกร้อยบาทรวมส่งให้เลยนะครับผมเนาะหลัง
ครับผมนะครับนะครับตัวแบบนี้เลย
cross แนะนำเลยนะครับท่านที่ใช้หลัง
นี่
cross ไปหา power amp นะครับผม
เนื้อมึงครับผมนี่
นะครับ
นะครับ
เส้นละกี่เมตรนี่
เส้นละหนึ่งเมตรครับผมวัดหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรตัดมันจะตัดแล้วก็
สายหนึ่งเมตรถ้ารวมหัวด้วยนี่เมตรกว่านะครับ
ครับผม
เกือบเมตรสิบเซนนะครับผมเนาะ
นะฮะ นะครับ
อ่ะ
นะครับ
นะครับผมเริ่มเลยพี่เป้เนี่ยอะไร
ตอนนี้ power ครับผม
power amp มีมีฝาไหม
ครับผม มีฝาครับผมนี่ฝานะครับ
อ๋อ เออผมนึกว่าเอาฝาไปทิ้งแล้ว
นี่ครับฝาสวยๆครับผม
ฝาสวยนะครับผมอ๋อไม่ได้เช็ดนะครับไม่เป็นไรแต่ถือว่าสวยนะครับ
นะครับ ไม่ได้เช็ดครับไม่เป็นไรคือว่าสวยครับไม่มีผลต่อเสียง
ข้างในตัวนี้อ่ะเอาเลย ข้างใน
ข้างในครับ
อูราคา
ราคาสองพันเก้าครับตัวนี้เป็นเป็นหม้อของ
โอ้หม้อของอะไร
เอส พันสองครับผม
ของ Royal X S พันสองอ่ะโอเค
ของเราเย็นนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับผม
เป็นแอมประกอบ
ขับสิบเอ็ดข้างละ
สอง
สองได้นะครับผมแล้วก็ขับกลางข้างละสามนี่สบายสบายผมเทแล้วนะครับเสียงหนักอยู่นะ
กี่คู่
ตัวนี้ห้า
ข้างละกี่คู่
ห้าคู่ครับผมข้างละห้าคู่
ข้างละห้าคู่นะครับ
บอร์ดเป็นบอร์ดของเอ่อ
ของของสเดย
ของสเดยนะครับอ่านว่าสเดยนะครับผมนี่นะครับ
อ๋อ ซูเปอร์อะไรนี่อ๋อไม่เป็นไร
แอมนั่นแหละครับผม
บอร์ดบอร์ด power amp ละกัน
นะครับ
ตัวนี้ไม่มี balance นะครับผมไม่มี balance
นะครับ มี balance นะครับนี่ก็เลย
ชุดชุด delay ลำโพงมีนะครับนี่
ครับผมชุบ delay สองข้างแล้วก็ขาปลา
นะครับผม อ๋อไม่รู้ใครมานะครับผม
นะ นะครับผม
อ่ะสองพันเก้าร้อยบาทตัวนี้อาการ
อาการมีเสียง
จะมี hum ออกลำโพงเนาะเอาง่ายๆเอา
อำออลโพนิดหน่อยครับผม
hum ออกลำโพงนิดหน่อย
นี่ครับเพราะว่า น่าจะมีมี balance กว่าที่มัน
แต่เสียงไม่แหบไม่พร่านะครับผม
นะครับ นะครับผม
อ่ะต่อไป
ตัวนี้นะครับผม
ตัวนี้ฝามีเหมือนกัน
ตัวนี้ฝามีเหมือนกันนี่ฝาครับสวยครับนี่
ตัวนี้หม้อแปลงจะใหญ่นะครับผมหม้อแปลงลูกใหญ่
นะครับหม้อแปลงใหญ่มากเลยนี่นี่นะครับ
หม้อแปลงลูกใหญ่นะครับสามพันห้าร้อย
ตัวนี้
บาท
นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้ข้างละหกคู่นะครับผม
สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
สามพันห้าร้อยตัวนี้ไม่มี balance เหมือนกันนะครับแต่ว่า delay มีนะครับปลาหาคุณลูก
สองแท่นนี้มีค่าจัดส่งอยู่เนาะ
นะครับมีค่าจะส่งครับผม
นะครับเอา
นะครับ
นะครับอันนี้
อันนี้ตัวนี้นะครับผม เอ็ม ซี Modify นะครับผมเอ็ม
เอ็ม ซีห้าพัน
ซีห้าพัน วี แซด ครับตัวนี้ตัวนี้ปกตินะครับเดิมๆนะครับผมต
คัรับ
วนี้นะครับแนะนำเลย
เปิดฝาหน่อยเปิดฝาหน่อย
เปิดฝาเปิดฝานี่
ดึงขึ้นนะครับไส้ในเดิมๆ
นะครับ แต่ในเดิมๆนะครับตัวนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับตัวนี้ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ที่สี่โอห์มนะครับผมนะครับเดี๋ยวตัวนี้อะไรนะสองโอห์ม
ลงสองโอห์มได้ด้วย
สองโอห์มที่ สามพัน วัตต์นะครับผมสองโอห์มที่
อ๋อ
สามพัน วัตต์
อันนี้น่าจะเป็นกาวที่เขาแปะนะครับผม
นะครับ
เนาะ
แนะนำขับแปดข้างละสามถึงสี่ดอกตามวัตต์เราลำโพงนะครับผม
ตัวนี้ตำหนิจอเป็นยังไงมั่ง
ตอนนี้จอนะครับ
ไฟ
อ่าอะไรนะวัดอุณหภูมิขึ้นข้างเดียวนะครับผมแล้วก็
แล้วสัญญาณ
สัญญาณไหนตัวดิจิตอลนี่ก็ขึ้นข้างเดียวนะครับผม
สัญญาณไฟวิ่งนะครับสัญญาณไฟวิ่ง
แต่ ไฟ วี ยู เอ่อสัญญาณตัวนี้นะครับปกตินะครับผมปกตินะครับผม
โอเค ตัวนี้อยู่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับผมขายถูกๆไปเลยนะครับผมเนาะ
ครับผมนะครับ นะครับ
อ่ะ
ขับกลางก็ดีนะครับ เอานะครับ โอ้จวนจวนจวน
อ่ะ เอฟ ซี มานะครับ
นะครับผม
เอฟ ซี มานะครับไม่แน่ใจว่ามาจากไหนนะครับผมเอาเซเว่นก็มานะครับผมเอา
โอ้
เซเว่นลงช่อง
อันนี้
YouTube ด้วยเลยนะครับเซเว่น
ผ่านได้ทุก
นะครับผม
ทุกคันนะครับ
ผ่านได้ทุกคันนะครับหน้าร้านเราเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ
ครับผม นะครับ นะครับ
อ่ะนะครับ เอฟ ซี กำลังยืนดูนะครับผมยังไม่ถึงฝั่งนั้นนะครับผมของ อ่ะ ดอกเป็นยังไง
ดอกเป็นดอกลำโพงครับผม
ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันนะครับผมได้ใส่ราคาเลยนะครับหนึ่งพัน
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อย เก้าสิบบาทครับผมนี่
ยังไม่รวมส่งนะครับดอกอินทนนท์สวยๆเลยนะครับ
นะครับผม สวยๆนะครับผมนี่นี่
เนื้อสวยจะนับ
นะครับดอกเดิมนะครับ
ดำปีเลยนะครับผม
ดอกเดิมนะครับนี่ดูครับนี่โวย
อ่ะหงายไว้เลย
นะครับผมนี่
หงายหนึ่งดอก
มาหนึ่งดอก
อ่ะประมาณนี้เลยนะครับผม
นะครับผม
ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม
อืม
อันนี้สี่สี่ม้วนขายยังไง
นี่ สวยนะครับนี่สวยนะอันนี้ยิ่งสวยอีกสวยนะครับ
สวยจริง นะครับผม อ่ะ
นะครับอันนี้อะไรยังไม่มีราคาเลยนี่
ตัวนี้สี่ม้วน
สีม้วน
สองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดมีปลั๊กนะครับสี่ม้วน สี่ม้วนตกม้วนละร้อย สี่ร้อยบาทรวมส่งไปพร้อมปลั๊ก
สี่ร้อยบาทรวมส่งครับนี่แคปหน้าจอมายกกองนะครับมีปลั๊กครับปลั๊กเสียบนี่นะครับ
เอายกกองเลยสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับผม อ่ะนะครับ
อันนี้เหมือนกัน
เก้าอันนี้จะยาวกว่านะครับเก้าเม็ดหกเม็ดห้าเม็ดเจ็ดเม็ด
ครับ นะครับมีปลั๊กเลยนะ
พร้อมปลั๊ก
นะครับตัวนี้เท่าไหร่ดี
ตัวนี้ เส้นละร้อยห้าสิบก็หกร้อยตัวนี้เอาหกร้อยพอรวมส่ง
รวมส่งหกร้อยบาทรวมส่ง
อ่ะนะครับผมต่อเลย
นะครับ นะครับ
จากไหนดีพี่เป้
ด้านโน้นดีกว่าครับ
เอาจากนี้ไป
นะครับ
ใกล้ๆหน่อย
นะครับตัวนี้
โอ้สายฝั่งนี้ก็มีแล้วนี่
มีครับ
โอ้พี่เปไปหามาจากนะ
คนละชุดครับคนละคนละบริษัทครับ
คนละบริษัท
ครับ
ตัวนี้เป็นตู้อะไร
ตู้ลำโพงครับ
เอาอีกแล้วนะครับหิวข้าวด้วยเดี๋ยวโดนต่อยแล้วครับผมอันนี้มีโดนต่อยแน่
นะครับ ตัวนี้มีมาสองใบนะครับผมตัวนี้เป็นสูตรอะไรนี่มีช่องลมข้างบนด้วย
โอ้ไม่ได้เอาตลับเมตรมาวัดนะนี่
นะครับในได้ตลับเมตรมาวัดครับ
ลักษณะเหมือนเทอร์โบนะครับวางดอกวางดอกแนวนอนอย่างนี้นะครับคว่ำบนนะครับคว่ำมาจากข้างบนอย่างนี้นะครับ
นะครับตัวนี้สูง
แต่จะมีจมูกไม่รู้เขาเรียกตู้อะไรสไลเดอร์อะไรหรอกก็เห็นเจ้าของว่า
สูง หกสิบสี่ครับสูงหกสิบสี่นะครับผม
สูงหกสิบสี่อ่ะหน้ากว้าง
นะครับกว้างเอ่อห้าสิบหกนะครับผมลึกจะดูนะครับ
อ่ะลึก เจ็ดสิบเจโร
อ่าลึกแปดสิบครับ
เจโรแปดสิบ
นะครับแปดสิบ
อ่ะตะแกรงปั๊ม
ตะแกรงปั๊มนะครับผมมือจับไม้นะครับเป็นแบบนี้นะครับผมนี่
ขอบขอบอะไรนี่
ครบเหล็กสเปคคอน
ขอบเหล็กไหนผมดูหน่อยสิข้างหลังเป็นอะไร
นี่นะครับผมหันให้ดูเลยครับนี่
อ๋อหมุนหมุนได้ก็ไม่บอกให้ผมเข้าป่า
หมุนได้ครับ นะครับ
อ๋อ อ่าตัวนี้เจาะรูมาแต่เป็นเพลทของ
นะครับ
เอ็ม พี นะครับผม
นะครับ
ใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นมีแค่สองใบนะครับผม
มีสองใบนะครับผม
ตู้เปล่าสิบแปดนิ้วใบละหนึ่งพันหนึ่งร้อย
แปดนิ้ว
บาท
นะครับนี่นะครับสวยๆนะครับผมนี่
เอาสียังสวยอยู่นะครับผมอ่ะ
ตู้หมุนได้นะครับตู้หมุนเอาไปใส่รถแห่ได้เลยครับนี่
อ่ะ โอเค
นะครับ
เอาเนี่ยอะไร
แรกครับ
เนี่ยอะไรนี่
อันนี้แรกสวยที่สุดนะครับผมของ เอ็น ที เอส นะครับผมนี่นะครับมาชมกันเลยครับผมตัวนี้ สอง ยู นะครับสิบเจ็ดเมตรสิบเจ็ดลึกสิบเจ็ดครับผม สอง ยู ลึกสิบเจ็ด ห้าร้อยบาทนะครับผม
อันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ชัดๆก่อน
นะครับ
สอง ยู
นะครับ
สอง ยูลึกสิบเจ็ดนิ้ว
ลึกสิบเจ็ด ครับผม
ห้าร้อยบาท
นะครับ
ตำหนิเยอะหน่อยนะครับตัวนี้แต่ท่านใดไม่ซีเรียสเรื่องตำหนินี่จัดเลยนะครับผม
ตอนนี้เยอะนะครับตัวนี้ นี่ นะครับไปดูแล้วครับมันมีรู
นี่ครับมีรูนะครับห้าร้อยบาท
นะครับ รูเออครับ
เออ <laughs> เจอรูไม่ได้ลิตร
นะครับลิดเลยครับ
เมื่อก่อนลวงทุกวันนี้ลิตร
นะครับ
ในในในข้างหลังนะครับเอามีตำหนินะครับรอยแตก
นะครับไปดูด้วยครับ นะครับ
เอ็นทีเอส
แจ้ง
ห้าร้อยบาทนะครับผมเอา
นะครับ มีฝาด้วยครับนี่ฝา
ฝาครบนะครับหน้าหลัง
ฝาของ เอ็น ที เอส ครับผมนี่
อ่ะฝาครบหน้าหลัง
นะครับ
อันนี้
อันนี้ ทำไม
สอง ยู ลึกยี่สิบนิ้ว
ครับผมสองยูลึกสี่สิบนิ้วนะครับผมเป็นแหลกไม้นะครับนี่
โอ้มันเห็นข้างบนด้วย
นะครับ
สองร้อยบาท
นี่นะสองร้อยบาทนะครับผมเป็นแหลกไม้
สองร้อยบาทสองร้อยบาทสองร้อยบาท
ครับนี่อันนี้ ซี ยู ซี ยู สาม ยู ครับผม
อ่ะ
นะครับ
สองร้อยบาทมีรู
นะมีรูนะครับมีรูแบบนี้เลย
แรกไม้ แรกไม้อันละสองร้อยบาทนะครับข้างบนห้าร้อย
นะครับ อืม
ตามนี้เลยนะครับผมเอาเอาวันไหนก็ว่ากันไป
ครับผม อืมตอนนี้ครับ
สายลำโพง
สองคูณหนึ่งจุดห้าสิบเมตรกับสิบสองเมตรครับผมตัวนี้ห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับถูกไปไหม
อืม
แพง
ไม่ใช่ปัญหาถูกแพงเราแล้วแต่ลูกค้า
เงา ครับผม อ่ะ
ลูกค้าว่าแพงก็แพงลูกค้าว่าถูกก็ซื้อเลย
สองคูณหนึ่งจุดห้าครับผมสิบเก้าเมตรนะครับสิบเก้าเมตรสี่ร้อยบาทรวมส่งครับผม
สี่ร้อยบาทรวมส่งอ่ะต่อเลย
ตอนนี้
กลิ่นอะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
หืไอ้นี่ไปกินอะไรมา
โอ้ อืมเขาก็เอง นะครับ
กลิ่นมาจากข้างในนี่หรือเปล่า
สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับสิบสี่เมตรนะครับสิบห้าเมตรสองขดนะครับผมตัวนี้ห้าร้อยบาทรวมส่งไปเลย
เอ๊ดูเลขดีๆ
ฮะ
เลขอะไร
หกร้อยบาทรวมส่งครับผม
เออ
พูดผิดครับ
อู้
โอ้
เล่นมุก
<laughs> นะครับ อะไรนี่ตัวนี้
กลิ่นอะไรมาจากไหนเนี่ย
ไม่รู้ไง
ไข่ไก่แตกอยู่บนตู้ลำโพงไข่ไก่แตก
ใจแตกนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้าสิบห้าเมตรสามร้อยบาทนะครับผมนี่สามร้อยบาทสเปคคอนด้วยนะครับ
อ่ะ นะครับ อ่ะข้างบนนี้
ตัวนี้นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้ายี่สิบเมตรสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับอันนี้
พี่เป้เป็นคนใส่ราคานะครับ
นะครับสองคูณสี่เก้าเมตรสามร้อยบาทครับผมรวมส่ง
ผมมัวผมมัวแต่ไปลิดกลับมานี่เห็นพี่เป้ใส่หมดแล้วนะครับผมไม่เกี่ยวกับผมนะครับ
นะครับ นะครับผมอันนี้ สายไม้โมโนนะครับตัวนี้สามสิบสามเมตรสี่ร้อยบาทรวมส่ง
ตัวนี้ใช้ได้เหมือนสเตอร์นะครับพอเราลิงก์ขาให้แล้วนะครับผม
ครับผม ครับผมผมเชื่อมขายใหม่แล้วครับใช้ได้เหมือนสเตอร์อันนี้เหมือนกันนะครับตัวนี้สามสิบสี่เมตรสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับอันนี้เป็นสายโมโนเหมือนกันแต่ใช้ได้เหมือนสเตอร์นะครับ
อ่ะโอเค อ่ะโอเค
นะครับ
สเตอร์รถ
นะครับสเตอร์รถ
สองคูณสี่
สองคูณสี่สามสามเมตรพันเจ็ดร้อยบาทนะครับผม
อ่ะ
นี่
ทำสายเมนได้
นะครับสายเมน
เอาสิบแปดนิ้วเลยไปกันเลย
เนาะ แปดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับโอ้
<laughs> น่าสงสารมากสายไม่ยอมทิ้งนะครับรักมากพอทำเองกับมือสามวันได้สิบ
ครับเอาเส้นละร้อยครับผม
สามสามวันได้อยู่สิบสองเส้นได้อยู่สิบเอ็ดเส้นนะครับผม
โอ้ นะครับนี่ ดอกลำโพงนะครับ
อันนี้อะไรเอาคู่นี้นะครับเนี่ยชัดเจน
นะ มันจะมีตำหนิหน่อยๆนะแต่ไม่มีผลนะครับนี่เปิดเปิดได้ตึบตึบตึบนะครับ
คู่ เอา สิบแปดนิ้วใช่ไหม
สิบแปดนิ้วครับตัวนี้
คู่เท่าไหร่
คู่ละอันนี้คู่หนึ่งพันบาท
สิบแปดนิ้วคู่ละหนึ่งพันบาทเอาความให้ลูกค้าดูหน่อย
ครับ ความนะครับนมนี่นะครับเป็นดอก เอ็ม เอส นะครับผม
เอ็ม เอส นะครับผม
นะครับเท่าดอกก็ห้าร้อยบาทเอง
เอาอันนี้ล่ะอันนี้ก็ เอ็ม เอส ไม่ต้องคว่ำนะครับ
เอ็ม เอส นะครับนี่เนาะ
เอาสิบแปดนิ้วคู่ละหนึ่งพันบาทยังไม่รวมส่ง
ดอกสวย นะครับหนึ่งพันบาท นะครับอันนี้
เอาอันนี้
อันนี้ดอกอะไรดอกลำโพงนะครับ
เอา
นี่นะครับอันนี้ดอกเอกเตอร์
เอ็กเตอร์ไว้สี่เนาะ
นะครับ วอยซีครับ
ไว้สี่หรือสาม
สีครับนี่วอยซีครับ วอยซีครับ
ไว้สี่
วอยซีครับวอยซี
อันนั้น
อันนั้นก็วอยซีครับวอยซีครับ
ไว้สาม
วอยสามหรือวอยซี
ไว้สาม
วอยสามเหรอครับอ่ะวอยสามก็
อันนี้ก็น่าจะสามด้วยแหละนี่
อ่ะวอยสามก็วอยสามแต่นี้ครับ
เอาไว้สามคู่ละพันสี่
กูละภาษีครับผมอ่ะ
ผ้าสวยนะครับเอ็กเตอร์กับ
นะครับ
พี ซี เอ็ม
นะครับไม่มีเบียดนะครับไม่มีเบียดนะครับนี่ครับไม่มีเบียดเดิมๆนะครับ
นะครับ น่ะคู่คู่นี้นะครับที่ผมชี้นะคู่ละพันสี่ฝั่งนู้น
นะครับ
เอ็ม เอส คู่ละหนึ่งพันนะครับผมใช้งานได้นะครับผมอ่ะ
ครับผม นะครับ อันนี้นะครับดอกอะไรเขาเรียกดอกยี่ห้ออะไรนี่
เอาไม่เป็นไร
นะครับไม่
ดอกละหนึ่งพันสี่ร้อยบาทสิบแปดนิ้ว
นะครับนี่
โครงหล่อไว้สี่นิ้ว
โครงโลนะครับ
อ่ะ
นะครับเหมาะสำหรับเปิดร้าน
ดอกละหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนี่นะครับดอกละหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับ
นะฮะ โอ้สวยครับเดิม
คู่ละสี่พันแปดนะครับ
นะครับผม
เอาสเตย์
แหลม
สเตย์ก่อนเลยแหลมอีกแล้วแหลมเปียบ
แหลมแหลมสามร้อย ไอสเตย์ครับผมตัวนี้ยาวสิบเมตรนะครับผมนี่นะครับผมตัวนี้สามร้อยบาทตัวละสามร้อยบาทนะครับ
เฮ้ เอา สามร้อยบาทรวมส่ง รวมส่งไหมเฮ้ยค่าส่งห้าสิบตัว
ค่าส่งห้าสิบบาท
ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับผม
ครับอันนี้เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับเขาจะเอาคู่หกร้อยก็เจ็ดร้อยรวมส่งไปนะครับ
จัดไป
นะ